ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่
ครับ
Fortune นะครับ พอดีวันนี้ได้มาเจอกับเซียนอ๊อตโตะนะครับ
ครับผม
ครับ อยากจะมาคุยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็คือได้เคยรู้จักกับนิตยสารเมกา
ครับ
ครับซึ่งเป็นนิตยสารของเกมสมัยก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อยากจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องที่เซียนอ๊อตโตะเนี่ยเคยได้ไปทำที่นิตยสารแห่งนี้นะครับผม
โอ้ โอ้โห
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นไปฝึกงานครับไปฝึกงานที่
ครับ ครับ
จะโอ้แต่จำขออภัยจำปีไม่ได้จริงๆครับยุคตอนผมไปฝึกงานนั่นก็เป็นยุคใหม่แล้วครับเป็นยุคที่มีเครื่องคอนโซลระดับแบบ
จำ
Play 2หรืออะไรพวกนั้นไปแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็แต่จำได้ว่าตอนไปฝึกงานเนี่ยก็คือที่ไปฝึกอ่ะเพราะว่าจริงๆอาจารย์เขาไม่ให้ฝึกตรงกับสาขาวิชาที่เราเรียนก็ได้
อืม
ผมก็เลยไปฝึกที่ก็เลยตัดสินใจเพราะว่าผมชอบสายเกมก็เลยไปฝึกกับที่ทางเมกาก็ตอนนั้นก็มีตอนนั้นผมขอไปพี่ม้าพี่วุฒิ
อืม อืมอืมอืม
พี่บอม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเซตเติมพี่ลูกี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่โจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมว่าพี่โจอี้ก็ประมาณนี้ครับก็แล้วก็ตอนที่เข้าไปฝึกก็ ชอบมากเพราะว่าระบบการทำงานเราจะได้เห็นทุกรูปแบบเลยครับตอนนั้นก็ไปช่วยงานในฐานะเด็กฝึกงานก็จะไปทำเรื่องของการส่งที่เขาจะมีการส่งคูปองมาแลกบทสรุป
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ่า ครับ
จะมีเรื่องของการเขียนมีการช่วยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่อง Resident Evil ด้วยเพราะตอนนั้นมันมี
อ๋อ
สรุปบทความเกี่ยวกับ Resident Evil ทั้ง3ภาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับประมาณนั้นครับช่วงนั้นครับช่วงนั้นเพราะตอนนั้นตอนที่ผมไปฝึกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีโปรโมทหนังเรื่อง Resident Evil กำลังเข้ามาใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าใช่ใช่ ก็คืออยู่ในยุค PlayStation ตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือไปทำตั้งแต่ยุค Super Famicom ไหมครับ
โอ้ไม่ถึงครับผมไปเอ้ยผมไปมัน
ไม่ถึงใช่ไหม
ตอนผมเข้าผมว่ามหาลัยช่วงนั้นผมน่าจะประมาณ เพย์หนึ่งเพย์สองแหละครับประมาณเพย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับ
ประมาณนั้นครับ
Resident Evil นี่เราต้องเล่นแบบไปก่อนหรือว่าอะไร
ใช่ครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าผมอาจจะไม่เหมือนกับที่หลายคนคาดหวัง
อ่า
ผมอ่ะเป็นคนชอบ Resident Evil ในยุคของ Umbrella จริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพอหลังจากบทยุค Umbrella เนี่ยผมยอมรับว่าผมจะมีโฟกัสกับทาง Resident Evil น้อยลง
อืม
ภาคสุดท้ายที่เล่นแบบจริงจังเลยก็เล่นกับน้องก็น่าจะเป็นภาค5
ภาคห้านะฮะ
ใช่ครับแล้ว4นี่คือเล่นคนเดียวจนแบบว่า
ครับ
เขาเรียกเล่นเล่นแบบชอบมากๆเลยคือภาค4
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอมาเป็นภาค5ปุ๊บเราเริ่มเห็นว่าอะไรบางอย่างที่บรรยากาศที่มันเปลี่ยนไป
ครับเป็นแอคชั่น
ครับ แล้วก็ด้วยครับแล้วก็รวมไปถึงเข้าใจได้ว่ามันเป็นการมาของ
<laughs> เออ ครับ
เขาเรียกอะไรการขยายบทความการขยายความที่มากขึ้น
ครับ
แต่ว่ามันขาดเสน่ห์อะไรบางอย่างไปผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมก็ลดทอนลงแล้วบวกกับว่าเรามีตัวเลือกเยอะตอนนั้นเรามีตัวเลือกเกมอื่นๆที่เราจะต้องเล่นอีกก็เลยผมก็เลยต้องยอมพักตัว
อืม น่ะ
Resident Evil ไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช
ก็แสดงว่าหลังจากภาค5ไปแล้วก็คือจบ
่ ก็แทบจะไม่มีต่อ 6 อีกนิดหน่อยครับแต่ 6อ่ะ6มันมีไอ้นี่ใช่ไหมมันมีหลาย
อ่า
circle มันมีหลายเนื้อเรื่องของเราก็เลยยังเล่นไม่ถ่องแท้เท่าไหร่ครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนต่อไปเป็น7เป็น8เนี่ยเราก็แทบแบบ
อ่าครับ ไม่ได้จับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะว่างั้นแต่อาจจะกลับมาจับเพราะว่าเนื่องจากพอผมมีโอกาสได้ทำงานอยู่ใน Online Station ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีได้คุยกับพี่เอกคุยกับอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบว่าเอ้ยโอเคไม่แน่ผมอาจจะมีโอกาสที่จะกลับไปเล่นก็ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนจากมุมมอง
อืม อืมอืม
บุคคลที่3กลับมาเป็นบุคคลที่3ได้เนี่ย
อ่าอ่า
ผมก็อาจจะอยากเล่นก็ได้เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นแบบมุมมองบุคคลที่1ครับใช่ครับ
บุคคล อ่าเพราะว่ามันจะบังคับยากด้วยนะ Play 4 Play 5อะไรเงี้ย
แต่อาจจะเป็นเรื่องคนยุคเก่าก็ได้ครับเพราะว่าเราเป็น motion sickness นะครับ ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> บุคคลที่สามจะดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือยิงซอมบี้แล้ว item ตกใช่ไหมฮะที่ว่า
อ๋อใช่ครับใช่ครับแล้วก็ไม่มันผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าพอตัวเลือกเราเริ่มเยอะครับแล้วเราก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรจ๋าขนาดนั้นน่ะ
<laughs> เออ ครับ อ่าอ่า
ก็เลยทำให้เราก็เลยแบบเลือกที่จะไปเสพอย่างอื่นอุ้ยตอนนั้นผมบ้า Resident Evil มากครับเก็บทุกภาคในช่วง
ครับ
Umbrella Chronicle นี่คือผมเก็บหมดเลยฮะ
ฮะฮะฮะ
ภาคที่ไปลงให้กับ Dreamcast ก็เก็บซื้อ Dreamcast เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวมันจะมี Code Veronica ไปลงถึงแม้ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะรู้ว่า Code Veronica ก็จะมีแปลงมาลงทีหลังตอน Play 2หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
ภาค 4 ก็ไปซื้อเกมเอ้ยซื้อภาครีเมค1กับมือ1 1 1กับ Zero ตอนนั้นก็เป็นไปซื้อ GameCube ก็เพราะว่ามันมีภาครีเมค1กับ Zero ด้วย
อ๋อ
ผมชอบมากครับผมหลงใหลกับคฤหาสน์กับ Resident Evil มากเอ้ยกับ Umbrella มากๆครับครับ
ครับก็คือเป็นแฟนมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง
ใช่ครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่พอตอนหลังก็เลยทำให้อาจจะเบาๆลงไป
อ๋อ
ครับครับ
แล้วหลังจากที่ทำสกู๊ปตรงของนิตยสารเมกาตอนนั้นที่เป็น Resident Evil เนี่ย
ครับ ครับครับ
แล้วได้ขยับขยายไปทำอย่างอื่นๆบ้างไหมฮะหรือว่า
มีเขียนบทความช่วยเหลือบ้างเอ้ยแบบผมได้รับจ็อบเขียนบทความบ้างเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็
อืม
มีเกมหลายๆเกมในช่วงนั้นที่ผมไปทำงานร่วมกับพี่ๆเมกาบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับแล้วจะมาจริงจังอีกทีก็ตอนที่ได้มาทำงานบนกับนิตยสารของทาง
อ๋อ
Online Station แล้ว
อ๋อ
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
คือประวัติน่าสนใจมากๆคือ
อ๋อ ผมก็อยู่กันอย่างเงี้ยไม่ได้ไปอะไรเท่าไหร่
ครับผมเพราะว่าก็รู้มาจากงาน Thailand Toy Game Classic ครั้งนู้นนะครับที่ได้ขึ้นไปสัมภาษณ์กับทางนิตยสารเมกา
ครับ ใช่ใช่ใช่ผมก็
ผมรู้มาจากตรงนั้น
โชคดีได้อยู่กับรุ่นเดอะของ
ครับ
เมกาณตอนนั้นหลายๆคนครับก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันครับครับ
อืม ครับแล้วก็ได้ทำสกู๊ปของ Resident Evil นะครับซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ครับแล้วก็มี ส่วนใหญ่จะช่วยงานประปรายครับเพราะว่าเราไปเป็นเด็กฝึกงานครับแล้วก็
<laughs>
จะบอกว่าไงดีได้เรียนรู้เรียกว่าเรื่องของสต็อกบ้างได้เรียนรู้เรื่องของกระบวนการการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ อืม
นิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็เข้าใจว่าพอเรารู้ว่าโอเคกับสื่อสิ่งพิมพ์เราอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับประมาณนั้นครับ
เราก็เลยมาหลังจากจบตรงนั้นไปพอเรียนจบปุ๊บก็มา Online Station ใช่ไหมครับ
ยังครับตอนนั้นถ้าเกิดเอาตามประวัติจริงๆเลยอ่ะก็คือพอหลังจากที่เรียนจบเนี่ยจบผมอาจจะจบจากสายโฆษณา
ยังใช่ไหม อืมอืมอืม
แต่บังเอิญว่าตอนทำ thesis อ่ะผมทำเป็นเกี่ยวกับหนังสั้น
ครับ
แล้วงานนี้พอดีผมต้องทำงานพอเรียนจบเสร็จก็อยากทำงานเลย
ครับ
ก็เลย หาเขาเรียกอะไรร่อนหาที่สมัครงานจนกระทั่งไปเจอที่หนึ่งเขารับตัดต่อผมเริ่มจริงๆผมจริงแท้เลยการรับงานเข้ากับวงการเกมครั้งแรกอ่ะ
อืม ครับ
ผมเริ่มจากการตัดต่อก่อนแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อกับเกี่ยวกับเกมเลยนะครับเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับพวกอาคายข่าวเข่ออะไรเงี้ยจนกระทั่งบริษัทนี้แหละองค์กรนี้แหละเขากำลังจะ
ครับ อืม ครับ
change
อืมๆๆ
จะเปลี่ยนไปทำช่องเกมช่องแรกแห่งประเทศไทยคือ G Square
โอ้ครับ
และนั่นเลยที่มาของการที่ผมก็เลยได้เข้าไปทำแล้วก็เป็นเซียนโอโตะครับ
ครับผมก็เป็นที่มาที่โอ้โฮยาวนานมาก
ครับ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 เก่ามากเก่ามากครับ
โอ้แล้วก็ เก่ามากๆครับแล้วก็คือถ้าใครไม่รู้นะอาจจะไม่ทราบเลยนะว่าตรงนี้มาแบบไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเข้ามาเลยนะก็คือแบบ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
มีเหมือนกับเข้ามาในวงการเนี้ยนานมากๆแล้ว
คือหลายคนน่ะหลายคนน้องๆหลายคนมักจะถามมักจะพูดคุยกันแล้วก็ถามว่าเอยจะจบจากองค์การคืออันณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าณตอนที่สมัยผมอ่ะไม่แทบจะไม่มีใครจบตรงสายเกี่ยวกับเกมสายเกี่ยวกับอะไรเลยเพราะในยุคนั้นพวกเราจะเป็นลักษณะของการทำงานแล้วเกมเป็น
อืม อืม
passion เป็นแรงบันดาลใจให้เราส่งไปมากกว่าใช่ครับเนี่ยอย่างในหน่วยงานล่าสุดที่ผมทำงานด้วย
อาใช่ๆๆ
OnlineStation เนี่ย
อาครับ
ถ้าไปไล่ถามจริงๆแทบไม่มีใครที่แบบว่าเหมือนจบตรงมา
อื
อะไรอย่างนี้เลยครับ
มๆมากันด้วยใจมาทำ
จะว่างั้นก็ได้ครับเพราะทุกคนมี center เดียวกันคือชอบเกม
ชอบเกมใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ดีมากๆเลยครับ <chuckles>
ครับผมครับผมก็ เขาเรียกอะไรนะตุ๊กป๊าตุ๊กเป๋ก็ลุยๆมาครับเพราะว่าวงการเกมมันก็กับสื่อแล้วกันผมใช้คำว่าสื่อกับวงการเกมก็ผมก็อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ
อาๆครับ ครับก็ต้องทำควบคู่กันไปนะครับสำหรับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
สองสิ่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องราวที่โอ้โฮน่าติดตามน่าสนใจมากๆกับเซียนโอ๊ตโตะนะครับ
ได้เลยครับ
ครับยังไงเดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีอะไรคอนเทนต์ดีๆนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับเอาละครับขอบคุณมากๆครับเซียนโอ๊ตโตะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ